อืมสอบเสร็จวันสุดท้ายโคตรโล่งเลยว่ะ
ก็ใช่นะ
ข้าวผัดมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
อัลโลข้าวผัดอีกแล้วเหรอ
ก็มันอร่อยนี่
อืม แล้วปิดเทอมนี้ไปเที่ยวไหนไหมอ่ะ
ก็ไม่นะ
อืมงั้นสนใจไปเที่ยวภาคใต้บ้านเราไหม
ก็ได้
อืม
เฮ้ย นี่บ้านซันเหรอ
ใช่นี่บ้านเราเองแหละสวยไหม
สวยมาก
พี่ซันพี่ซันกลับมาแล้ว
เอ้ยโอ้โตขึ้นเยอะเลยนะ
นี่เป็นพี่น้องกันเหรอ
ใช่นี่ซีน้องเราเองนะ
อ๋อ
ยืนร้อนอยู่ทำไมเข้าบ้านมาสิ
โอเค
นี่ของว่างพี่ๆกินกันก่อนได้เลย
ทำไมส้มโอสีสวยขนาดนี้
เพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของส้มโอควนลังนะ
ขนาดส้มโอยังสีสวยขนาดนี้แล้วต้นจะขนาดไหน
งั้นเราไปดูที่ต้นกันเลยดีกว่า
นี่ต้นส้มโอเหรอ
ใช่นี่แหละต้นส้มโอควนลังบ้านเราเองอ่ะจุดเด่นของมันก็คือเปลือกอ่ะจะมีความหอมแล้วก็ เนื้อของมันอ่ะจะสีชมพูเข้มแดง รสชาติอ่ะมันจะหวานอมเปรี้ยวที่สำคัญนะมันไม่มีเมล็ด ถึงมีอ่ะมันก็จะรีบมากเลยอ่ะ ถ้านายได้ลองอ่ะเดี๋ยวนายจะติดใจ
เฮ้ยฉันต้องลองดูแล้ว
ได้งั้นไปเก็บจากต้นกันเลยนะ
เฮ้ย ลูกใหญ่จังเลย
นี่แหละของดีควนลังเลยล่ะ
เฮ้ย จะเอาส้มโอไปทำอะไรเหรอ
ก็เอาเป็นของฝากกลับไปกรุงเทพไง
จริงเหรอ ขอบคุณมากนะ โอ้ย กลับมาเหนื่อยๆแม่ก็ไม่อยู่ ทำข้าวผัดส้มโอกินดีกว่า เห็นไหมล่ะ ของดีครัวหลังบ้านเธอก็เอามามิกซ์กับของบ้านฉันได้
อืมก็ดูน่ากินดีนะ
ได้
อืมอร่อย อันนี้เป็นน้ำที่เราทำนะ มันคือ น้ำส้มโอมะนาวโซดา มันมีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมากเลยนะ ลองมากินดูไหมแล้วจะติดใจ
งั้นมากินกันเถอะ